สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับข้าวตู KTX Tarot จากแอป aduang ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้มาด้วยฉากสีชมพูนะคะ ชุดสีชมพูแบบนี้แน่นอนว่าต้องมากับคำทำนายความรักของคนโสด ประจำปี 2021 ค่ะ โดยเฉพาะคลิปนี้นะคะ เราเอาใจสาวโสดโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาดูกันสิคะว่าความรักปีหน้าเนี่ยจะอบอวลไปด้วยความรักที่หอมหวานขนาดไหนนะคะ แถมคลิปนี้นะคะ พิเศษตรงที่เราจะมีเสริมทริคพิเศษ เพิ่มความหอม เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆโสดกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราไม่ได้มากันแบบ Pickacard ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ปีนี้เรามากันแบบ Pick Your Sense ค่ะ เลือกกลิ่นหอมที่สาวๆชอบนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีมาให้เลือกกันถึง 4 กลิ่นด้วยกันนะคะ ก็คือกลิ่นแรก คือกลิ่น floral ค่ะ เป็นดอกไม้ สวยหรูดูแพงนะคะ กลิ่นที่ 2 เราเป็นกลิ่น sweet ค่ะ เป็นกลิ่นหวานๆละมุนละมุนแบบลูกคุณหนูนะคะ แล้วก็กลิ่นที่ 3 นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบ fruity สำหรับสาวหวานซุกซนขี้เล่นนะคะ และกลิ่นสุดท้ายค่ะ คือกลิ่น citrus แบบเบาสบายแล้วก็สดชื่นค่ะ ก็จินตนาการตามได้เลยนะคะ ว่าถ้าว่าเป็นโทนกลิ่นประมาณนี้สาวๆจะเลือกกลิ่นไหนเป็นกลิ่นแทนความหอมหวานของความรักในปีหน้า ถ้าพร้อมแล้วตั้งสมาธินิ่งๆ แล้วเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลิ่นแรกเลยนะคะสำหรับสาวๆที่เลือกกลิ่น floral นะคะเป็นกลิ่นดอกไม้สวยหรูดูแพงนะคะ มาดูสิคะว่าความรักคนโสดปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้เปิดมาใบแรกเป็น 2 เหรียญกับเป็น judgment นะคะ สถานการณ์ก็คือตัวคุณเนี่ยนะคะ หลังจากที่โสดมาเนิ่นนาน หรืออาจจะเพิ่งโสดนะคะ แต่ว่าประกาศชัดแล้วว่าปีหน้านี้ฉันจะเลิกโสดละจ้า ฉันจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เป่าประกาศเลยนะคะ judgment ก็คือไม่เป็นละจ้าคนโสดปีหน้าตั้งมั่นตั้งเป้าหมายยังไงต้องมีแฟนให้ได้ แต่ประเด็นก็คือคนที่เข้ามามีคนเข้ามานะคะ แต่ไม่ถูกใจสักคน คนนั้นก็ยังดู ยังไงดีนะ เอ๊ะยังไงดีนะ คือยังดูไม่ใช่คนที่เราจะชอบได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เราอยากจะชอบจริงๆเนี่ย เราได้แต่แอบแอบชอบ แอบแอบมองนะคะ พอรู้สึกเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะคู่แข่งแบบคู่แข่งในตลาดของเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ใครๆก็ชอบเขา ใครๆก็อยากได้เขา แล้วเราคือคนที่เลือกกลิ่น floral คือฉันต้อง keep look น่ะ สวยหรูดูแพงจะให้อยู่ดีก็เข้าไปหาก็จะกระไรอยู่นะคะ ก็เลยเหมือนแบบได้แต่แอบแอบมองแอบแอบชอบ เอ๊ะเอายังไงดีนะคะ ซึ่งหลายๆ ครั้งนะคะต้องระวังด้วยว่า แอบมองไปแอบมองมานะคะ กลายเป็นว่าไม่รู้ตัวว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขามีคนคุยอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นสายซุ่มไงแอบเงียบอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้การละค่ะข้าวตูเปิดทริคเพิ่มไพ่มาให้นะคะ วันนี้เราใช้ที่เป็นตัว Fairy Oracle ขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อช่วยเป็นทริคพิเศษสำหรับสาวโสดที่เลือกกลิ่น Floral นะคะไพ่บอกว่ามีไพ่ของ Beauty แล้วก็ไพ่ของ Energy นะคะ Beauty บอกว่า Beauty is unveiled by the righteous light within ก็คือความสวยเนี่ยมันสามารถที่จะถูกเปิดเผยออกมาได้จากเขาเรียกว่ามันเป็นพลังจากภายในมาคู่กับไพ่ Energy ด้วย Energy บอกว่า with boundless energy you can accomplish more than you ever thought possible นั่นแปลว่าความสวยของคุณค่ะ มันอยู่ภายในแต่คุณไม่สามารถที่จะเฉิดฉายมันออกมาได้ เหมือนกับไพ่ความรักเลยก็คือ แอบชอบ แอบมองแต่ฉันต้อง keep look ไง ฉันจะเข้าหาเขาก็ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่อยากเข้าหาให้เพิ่มเสน่ห์เพิ่มความสวยของตัวเองนะคะ ยิ่งแสดงความสวยออกมาแล้วก็ดูมีพลังในตัวเองเนี่ยจะสามารถดึงดูดให้เขาเนี่ยเข้ามาหาคุณเองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแค่เติมความสวยจากการแต่งตัวแล้วยังไม่มากพอนะคะ แนะนำว่าวันนี้เรามีกลิ่นหอมนะคะที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับสาวโสดได้นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นกลิ่นแบบน้ำหอมไปเลยอาจจะดูไม่ค่อยมีลูกเล่นนะคะ แนะนำว่าเป็นกลิ่นแบบเป็น hair cologne นะคะ ซึ่งวันนี้เรามี 2 กลิ่นด้วยกันที่จะมาแนะนำนะคะ อันนี้จาก Oriental Princess Story of Happiness ค่ะ 2 กลิ่นสำหรับสาว floral นะคะ กลิ่นแรกคือกลิ่น Frangipani Bouquet นะคะ กลิ่นนี้คือกลิ่นของลีลาวดีนะคะ ซึ่งเราจะมากันในรูปแบบของ Hair Spray ดมก่อน ยกมาทั้งสวนนะคะ อันนี้เราก็ฉีดได้ นี่ฉีดที่ผม ฟึบฟึบ ฉีดไปสะบัดไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ได้จงใจดูไม่ค่อยจงใจนะ อันนี้เป็น Story of Happiness เป็น Forever Bright วิ Forever Bright ดีอ่ะเขาบอกเป็นกลิ่นของ Red Berry กับเป็นกลิ่นของ Peony นะคะดอก Peony น่ารัก คืออันนี้ไม่ใช่แค่สวยหรูดูแพงนะ แต่ดูมีความแบบ ยืดคอ มีความระหงแบบนี้เอ้ยกลิ่นนี้เราชอบกลิ่นนี้เราชอบอ่ะเราก็ฉีดอ่ะผสมไปฉีดไป แล้วฉีดอย่างเดียวไม่ได้เวลาฉีด hair spray แล้วมันต้องมีการแบบสะบัดผมสะบัดไป แต่ในมาดของสวยหรูดูแพงต้องสะบัดอย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ผมตกเฉยๆ อย่างนี้เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวโสดสำหรับกลิ่น floral ค่ะ มาถึงกลิ่นที่2นะคะสำหรับสาวๆที่เลือกกลิ่น sweet นะคะ หวานนุ่มละมุนแบบลูกคุณหนูนะคะสำหรับความรักของสาวโสดในปีหน้านะคะ โถเป็นลูกคุณหนูน่าทนุถนอมจนเกินไปก็เลยยังไม่สามารถที่จะ move on จากความรักเก่าๆได้ดูไพ่สิคะ10 ดาบของฉันโถ น่าสงสารนอนอยู่ในกองดอกไม้นะคะ คือเหมือนเป็นคนที่เจ็บปวดจากความรัก แล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินออกมานะคะ ประเด็นก็คือปีหน้าเนี่ยนะคะ นอกจากจะ move on ไม่ได้แล้วเนี่ย คนเก่าก็ยังจะกลับเข้ามาด้วยมีไพ่ของ Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่ของการที่เขาเรียกว่าสายน้ำมีการไหลย้อนกลับนั่นเองนะคะ ก็คือใครที่รอคนเก่าอ่ะโอเค คนเก่าก็อาจจะมีการที่จะกลับเข้ามานะคะ หรือไม่อีกทีก็คือกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่ move on แต่ว่าเพื่อนๆก็สงสาร อยากจะแนะนำคนดีๆ คนใหม่ๆเข้ามาให้นะคะ ถามว่าคนคนนั้นมีเข้ามาไหมมีเข้ามานะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ยังดูไม่ใช่คนไหนที่ยังดูเป็นตัวจริงนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วอาจจะด้วยภาพลักษณ์อะค่ะ ที่ดูเป็นสาวหวาน ดูแบบยังดูเด็กๆ ดูใสๆมาก คนที่เข้ามาก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ คือคนตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอายุน้อยกว่าเรา แต่เราด้วยความที่แบบลุคมันดูแบบเด็กๆใสๆอะไรค่ะ ก็อาจจะเป็นหนุ่มที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่ค่อนข้างจะเป็นแบบอายุน้อยกว่าแต่ไฟแรง ไม่ใช่ลักษณะของหนุ่มเจ้าชู้ แต่เป็นลักษณะของหนุ่มแบบช่างสังคม คุยเก่งนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามานะคะ ซึ่งการเข้ามาเนี่ย <laughs> เขาจะคิดว่าตลอดทั้งปีเนี่ยไม่ได้เข้ามาคนเดียว เข้ามาหลายคน แต่เข้ามาเป็นแบบแวบๆแล้วไปแวบๆแล้วไปนะคะ ก็มีมาได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยพอยิ่งเจอคนเยอะ แต่ก็ยัง move on ไม่ได้ด้วยก็เลย เอ๊ะ คนใหม่เข้ามาไม่เห็นดีสักคน คนเก่าดีกว่า ก็เลยเหมือนอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนเก่าเข้ามานะคะ เขาต้องเปิดไพ่ทริคพิเศษเสริมให้สำหรับไพ่ของ Oracle นะคะ ออกมาเป็น 2 ใบนี้ค่ะ คือคำว่า confident กับ discovery นะคะ confident ใบแรกเขาบอกว่า confident is having the belief in yourself to keep you going and to self assurance to get you there ก็คือ keep going ค่ะทุกคนค่ะ keep going คือเราต้องเดินไปข้างหน้าแล้ว หนังสือเล่มเก่า เปิดวิธีเดิมอ่านวิธีเดิมยังไงก็จบเหมือนเดิมนะคะ เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าถ้าจบจากคนนี้ไปฉันยังมีคนอื่นที่ฉันจะได้เจออีกดีๆ อีกมากมายนะคะ แล้วก็เป็น discovery นะคะ discovery บอกว่า behold the world with the new eyes นะคะ ก็คือเปิดโลกค่ะ เปิดตาของเราออกมา เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบสาวน้อยที่จมอยู่กับความรักเดิมๆ รักเดียวใจเดียวอยู่กับเธอคนเดียวตลอด ไม่จำเป็นนะคะ เปิดหูเปิดตาเปิดโลกแล้วก็เสริมความมั่นใจของตัวเองออกมานะคะ จะได้ออกไปเจอโลกใบใหม่ๆบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแค่ card กับแค่ mindset ยังไม่พอ เรามีทริคพิเศษเสริมนะคะ ในเรื่องของกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ วันนี้มีมาอีก 2 กลิ่นเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เป็น Story of Happiness ในกลิ่นของ Sweet Freesia กลิ่นของ Freesia เนี่ยนะคะเนี่ยเรียกว่าเขาเป็นตัวแทนของมิตรภาพนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมาแล้วจ้าฉันได้ดมกลิ่นนี้แล้วปุ๊บ กลิ่นนี้น่ารักมาก ขอดมอีก ในรูปเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นแบบเป็น Pink Freesia กับ Water Lily โอ้ยน่ารักมาก เอาจริงๆกลิ่นเนี้ยนะคะ คือฉีดเราจะรู้สึกเหมือนกับเหมือนเพิ่งอาบน้ำมา แล้วก็แบบมีกลิ่นแบบหวานหวานน่ารักน่ารักออกมาด้วยนะคะ แบบดูไม่จงใจมากเนาะ ส่วนกลิ่นนี้อ่ะกลิ่น White Flower White Flower เป็นกลิ่นของกุหลาบกับกลิ่นมะ กลิ่นนี้ดี อันนี้ลูกคุณมาก กลิ่นนี้คนใส่ชุดขาวแล้วพนมมือเฮ้ยกลิ่น White Flower น่ารักมากเลย กลิ่น2กลิ่นนี้นะคะ เชื่อว่าสมมติว่าฉีดไปแล้วเนี่ย มันจะให้ลุคในความเป็นแบบน่าทนุถนอม บอบบาง น่ารักนะคะ ฉีดไปแล้วปุ๊บว่าแล้วก็ต้องนี่เลย Sweet Freesia เรารู้สึกว่าฉีดนี้กลิ่นนี้ต้องฉีดจริงๆ จึ๊ดๆฉันรู้สึกฉันมีความเป็นลูกคุณขึ้นมาเลยล่ะโพท่าก็ต้องน่ารัก เขินอาย วิบวิบนะคะ ไม่ได้จงใจแต่ว่าแบบมีกลิ่นหอมเพิ่มเสน่ห์ความมั่นใจ แล้วก็พร้อมจะออกไป Discovery กับโลกใบใหม่ แล้วก็รักครั้งใหม่สำหรับปีหน้าละค่ะ มาที่กลิ่นต่อไปกันบ้างนะคะสำหรับสาวๆที่กลิ่น fruity สาวน่ารักแสนซนของเรานะคะสำหรับความรักของคนโสดในปีหน้านี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะคะ เสียง drop ลงเรื่อยๆนะคะ เพราะเป็นไพ่สี่ดาบ อีกใบหนึ่งออกมาเป็นไพ่ The Moon อ้าว เป็นอะไรกันจ้าสาวแสนซนคนสวยของฉันนะคะ ดูเหมือนว่าปีนี้คุณจะอยากพักค่ะ พักยังไงนะคะ เหมือนหลังจากที่ผ่านเรื่องราวความรักมากมาย สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างมานะคะ เป็นปีที่คุณรู้สึกว่าขอพักก่อนได้ไหม พักใจอยากจะขอแบบเก็บตัวเงียบๆนะคะ แต่กลายเป็นว่าการเก็บตัวเงียบๆของคุณเนี่ย มันยิ่งทำให้คุณดูเหงาเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ปกติแล้วสาว fruity เนี่ยคือคนที่อย่างที่บอกแสนซนคนสวยของฉันเนี่ยรักสนุกชอบปาร์ตี้นะคะ ชอบความสังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆ พอคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วปีนี้คุณอยากจะแบบอยู่พักอยู่เฉยๆนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าขัดกันกับตัวตนของคุณเอง คุณก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเหงามาก เหงามากอยากมีใครสักคนมาก แต่ก็ไม่พร้อมจะเปิดใจ ถ้าเกิดว่าจะเปิดใจให้ใครสักคน ฉันจะเปิดใจให้ใคร เป็นแบบไพ่ strength อันนี้เป็นไพ่ความคิดเรานะคะ ไพ่ strength ก็คือการที่เรารู้สึกว่า คือฉันเนี่ยนะจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องแบบดูดีตามสเปคที่ฉันได้ list เอาไว้นะคะ จะต้องเป็นเหมือนแบบราวกับเป็นราชสีห์เป็นสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าต้องแบบว่ามาหมอบคลานยอมสยบอยู่แทบเท้านะคะ ก็คือกลายเป็นว่าคุณตั้งสเปคเอาไว้ซะแบบ สูงลิฟนะคะ กว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะกล้าที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องยาก แต่คือด้วยพลังงานของตัวเรา มันเป็นพลังงานของคนเหงาอะค่ะ เป็นคนเหงาที่รู้สึกว่าแบบความรักมีอยู่จริงไหม ฉันจะได้เจอความรักนี้หรือเปล่านะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าดึงดูดให้คนที่เป็นหนุ่มแบบ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands เนี่ยเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นหนุ่มสังคม ช่างพูดช่างคุยนะคะ เป็นหนึ่งคนเลยที่ตามจับตัวได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นขี่ม้าอยู่ตลอด ขี่ม้าถือไม้นะคะ เดี๋ยวไปสังคมตรงนู้น เดี๋ยวมีงานตรงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นหนุ่มที่เรียกว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ แต่ไม่ได้เหมือนกับหนุ่มที่เป็นถือดาบ ถ้าเป็นถือดาบนี่คือแบบมาไวไปไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่คนนี้จะเป็นเหมือนกับว่าคุยไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มจะชอบ เริ่มจะมีใจ อ่ะ เขาถอย อ่ะ เขาดูเหมือนไม่มาหา พอนัดเดทกัน อ่ะ ยังไม่มา ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเหงา แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวในหัวใจนะคะ ยิ่งทำให้ ตั้งสเปคให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็เป็นความรักที่เขาเรียกว่าพอ energy ในตัวเรา มันไม่ดี มันไม่เชื่อมั่นในความรัก แล้วมันก็ยังเหมือนกับต้องการใครสักคนเข้ามามากๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยดึงดูดให้คนที่อาจจะยังไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเนี่ยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในไพ่ของ Oracle เราก็เลยได้ไพ่นี้ออกมานะคะ เป็นไพ่ Faith กับ Clarity นะคะไพ่ Faith ใบแรกนะคะ ไพ่นี้คือไพ่ของความศรัทธานะคะ Oracle ที่ออกมาตอบตรงจุดมากเลยก็คือเราให้ต้องเชื่อมั่นในความรักนะคะ ในไพ่บอกว่าเป็น spiritual faith it's the word assurance of the heart ก็คือความมั่นใจความเชื่อมั่นมันคือสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดพลังงานของความรักของหัวใจดีๆเข้ามาได้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ Clarity ค่ะ Clarity บอกว่า a mind of clarity is a mind of action ก็คือบอกแบบนี้เลยค่ะ คือโดยตัวเราเนี่ยบอกว่าเราเป็นคนเหงา เป็นคนเศร้า ใครก็ได้เข้ามาเยียวยาหัวใจที แต่มันไม่ใช่ใครก็ได้ไง เพราะเราเป็นไพ่ strength ไพ่ strength คือคนที่บอกว่าถ้าจะเข้ามานะ ถ้าจะต้องดีแบบนั้น จะต้องดีแบบนี้ จะต้องตรงตามสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราสื่อให้คนข้างนอกรู้อะค่ะว่าสิ่งที่เราอยากได้ มันไม่ตรงกับสิ่งที่เรากำลังตามหาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อมั่นนะคะ ให้เชื่อมั่นและชัดเจนกับตัวเองนะคะ เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหา ถ้าเกิดว่าภาพในหัวเรามันยังไม่ชัดเจน แล้วเราก็ยังไม่เชื่อมั่นว่าเราจะเจอ มันก็จะยากในการที่เราจะเจอนะคะ เพราะฉะนั้น 2 ใบนี้เลยเป็นคำแนะนำสำหรับความรักคนโสดในปีหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าความศรัทธาในหัวกับความเชื่อมั่นและความชัดเจนของตัวเองยังไม่มากพอนะคะ ว่าฉันเป็นสาวแนวแบบ fruity น่ารักแสนซนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีกลิ่นหอมมาเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวโสดกันค่ะ วันนี้เรามี 2 กลิ่นนี้ กลิ่นแรกคือกลิ่น Summer Peach เขาดูชอบสีพีชพีชกลิ่นพีชพีชนะคะ พีชจริงๆ พีชแบบพีชมาก อันนี้คือรู้สึกว่าแบบเข้ากับผมเข้ากับชุดมากๆเลย Summer Peach เป็นกลิ่นพีชแบบน่ารักคือไม่พีชโดดจนเกินไป ไม่หวานจนเกินไปจะมีความแบบแอบอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นของ Wonder Berry Wonder Berry อันนี้จะต้องเป็นกลิ่นแบบ ซาบซ่าแน่นอน โอเบอรี่มาก รู้สึกเหมือนแบบนั่งกินแบบบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่นะคะ โดยกลิ่น top ของเขาเป็นกลิ่นของ blackcurrant กับ blackberry นะคะ กลิ่นจะมีความแบบว่าเป็นกลิ่นเบอร์รี่ใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่ออกเปรี้ยวมากนะคะ จะมีความเป็นกลิ่นแบบละมุนละมุนอยู่เฮ้ยกลิ่นนี้ก็ดี Summer Peach ก็เลือกไม่ได้วิน่ารักทั้ง2กลิ่นเลยนะคะสำหรับกลิ่นสาว fruity เอาจริงเข้าตัวว่า2กลิ่นเนี้ยพอฉีดแล้วเนี่ยนะคะ คือมันจะเพิ่มในเรื่องของความสดใส สดชื่นด้วยสดใสด้วย ก็น่าจะช่วยเหมือนเคลียร์สิ่งที่อยู่ในใจเราที่มันยังดูเศร้ายังดูหม่นหมองนะคะ ให้เรารู้สึกว่าสนุกกับชีวิตให้มากขึ้น แล้วก็ออกไปพร้อมที่จะเปิดรับกับความรักดีๆในปีหน้าค่ะ มาที่กลิ่นสุดท้ายกันบ้างนะคะ กับกลิ่นของ citrus ค่ะ สดชื่นแล้วก็เบาสบายนะคะ มาดูสิคะว่าความรักปีหน้านี้จะสดชื่นแล้วก็เบาสบายเหมือนกับกลิ่นที่เราเลือกหรือเปล่านะคะ เห็นไพ่มาอ่ะสดชื่นจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่3ถ้วย อันนี้คือเปิดมาเป็นไพ่ถ้วย อันนี้ก็ถ้วย อันนี้ก็ถ้วย มีแต่ไพ่ถ้วยเต็มเลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าไพ่แบบ splash มาก สดชื่นมาก สดใสมากนะคะ ทีนี้พอเป็นไพ่ถ้วยเยอะๆเนี่ยนะคะ เขาตัวว่าความรักเรียกหาคุณแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นสาวแบบ citrus ไง เราก็จะเป็นสาวที่รู้สึกว่า เป็นคนโสดที่ไม่เหงาอะแล้วก็เป็นคนโสดที่ไม่เศร้านะคะ นี่เป็นคนโสดที่ดูสนุกมากเลยเพราะเป็นไพ่3ถ้วย มันจะเป็นอารมณ์ของการที่โสดแบบออกไปอยู่กับเพื่อน โสดแบบออกไปปาร์ตี้ โสดแบบออกไป meeting อยู่ตลอดนะคะ เป็นคนโสดที่อยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขด้วยนะคะ แต่ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกเหมือนกับเหงาไหม ก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะ ก็อยู่ได้ เป็นคนโสดแบบที่อยู่ได้มีความสุขกับตัวเอง มีกิจกรรมที่ต้องทำนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราอะเหมือนกับว่ายังไม่ได้อยากที่จะจริงจังกับใคร เหมือนกับคุยเล่นๆ ขำๆไปก่อนนะคะ แต่ทีนี้คนที่จะได้เข้ามาเจอเนี่ยค่ะ ดันไม่ใช่คนที่จะเจอกันได้แบบขำๆซะอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า แต่มันไพ่ Wheel of Fortune นะคะ อย่างที่เขาดูบอกก็คือเป็นการเจอกันในกลุ่มสังคมเพื่อนนะคะ ด้วยไพ่ของ Queen of Cup แล้วเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเป็นคนที่เจอคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน สังคมใกล้ๆกัน เพราะว่า Queen of Cups เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่มักจะอยู่กับที่เดิมๆนะคะ อยู่ใน comfort zone อยู่ในบ้าน อยู่ในที่ทำงาน คือไม่ได้แบบ adventure มาก อยู่กับกลุ่มเพื่อนก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทอยู่ดีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเวลาได้เจอเขาเนี่ยค่ะใจเราปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้อยากจริงจัง แต่คนที่ได้เจอเนี่ยมันเป็นคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าโชคชะตาฟ้าส่งเข้ามาให้ฉันแล้วนะคะ เพราะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ เหมือนกับว่าถึงช่วงจังหวะเวลาที่เขาจะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือเขาคนนี้เนี่ย ถูกคนแต่อาจจะผิดเวลาไปนิดนึงค่ะ รู้สึกเหมือนไหม เคยรู้สึกไหมคะ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่ะอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้ว คือเราเป็นสายแบบสนุกสนานไง เล่นๆสนุกสนานหยอดๆขำๆ อุ๊ย ชอบจริง เฮ้ย ถูกใจจริงๆอ่ะ แต่ว่าเหมือนเขาจะมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ หรือไม่อีกทีนะคะ ก็คือเขากำลังจะอยู่ในขั้นตอนของการที่แบบ อาจจะเคยแต่งงานมา เป็นพ่อม่ายแล้วต้องแบบหย่ามานะคะ หรือกำลังอยู่ในช่วงแบบกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีนะคะ ก็เลยเหมือนเข้ามาถูกคนและ แต่ว่าผิดจังหวะไปสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเป็นความรักที่คนพอไม่อยากมีอ่ะ ความรักก็ดันเดินเข้ามาหานะคะ ที่ไพ่ก็เลยให้คำแนะนำ2ใบค่ะ จากไพ่ของ Oracle นะคะ เป็น2ใบนี้ Intuition and Creativity นะคะอ่ะสองใบนี้ใบแรกก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันมีไพ่ Wheel of Fortune เนาะ อย่างที่ตูบอกมันคือไพ่ของการที่เหมือนโชคชะตาส่งเขามา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องเจอเขานะคะ ที่การที่เจอเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องใช้สัญชาตญาณเขาบอกว่า intuition is ability to listen to your higher self คือสิ่งที่มันอยู่เหนือกว่าตัวเราขึ้นไปไม่ใช่แค่ตัวตน แต่เหมือนเป็นแบบจิตวิญญาณที่อยู่ภายในที่เขาบอกว่า ต้องเหมือนกับใช้สัญชาตญาณบอกว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า แต่อีกนัยหนึ่งด้วยก็คือต้องบอกว่าคนนี้ที่เราไปชอบเนี่ยเรามีเซนส์บอกอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าเขามีความลับอะไรอยู่ ถ้าสมมติว่าตอนที่เจอกันเขาไม่ได้บอกว่าเขาเคยมีแฟนมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามีเซนส์อยู่นิดๆอยู่ในใจนะคะ ให้สะกิดใจไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์กับเรื่องเก่าของเขาได้ ให้เบรกตัวเองไว้ก่อนเพราะจะบอกว่าคนนี้ต่อให้ตอนเขาเรียกว่า period timeline ตอนนี้ไม่ได้คู่กัน สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะได้วนมาเจอกันในเวลาที่ถูกต้องอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งเขาบอกว่าเป็น creativity ค่ะ creativity บอกว่า allow your creative spark to work magic ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของเราให้มันได้สร้างเขาเรียกว่าเหมือนสร้างเวทมนต์ให้กับชีวิต สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต เหมือนกับไพ่ Wheel of Fortune คือไพ่รวมๆกันเนี่ยมันเป็นคำว่า destiny นะคะ อีกนิดนึงสำหรับคนนี้ก็คืออย่างที่ตูบอกคือปีนี้เรายังไม่ค่อยอยากจะจริงจัง คนที่เราอยากจะชอบจริง ๆ ก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบจะมีคนของเขาอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลองเปิดใจนะคะ รับกับคนใหม่ๆ อย่างไพ่ creativity เนี่ยก็คือการที่บอกว่า ให้เราเนี่ยกล้าที่จะเปิดรับกับคนที่อยู่นอกเหนือกับสเปคของเรานะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่โดนใจมากกว่าคนที่คุณคิดอยู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าความคิดสร้างสรรค์นี้นะคะ มันยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในหัวของเราตอนนี้นะคะ แนะนำว่าสามารถที่จะใช้กลิ่นหอมเป็นการช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตได้นะคะ กลิ่นหอมนั้นก็คือกลิ่นนี้เลยเป็น Apple Blossom นะคะ กับกลิ่นของ Icy Cool นะคะIcy Cool ก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นเย็นๆ แต่ว่าจริงๆเป็นกลิ่นของ Passion Fruit กับกลิ่นของฝรั่งแน่เลย เป็น Passion Fruit กับฝรั่งกลิ่นจะแบบสดชื่นสดใสเวลาฉีดแล้วจะแบบ วิ่งเล่นอยู่ในสวนนะคะ น่ารักมากกลิ่นนี้ เป็นกลิ่นแบบมีความแบบ summer summer แต่แบบเย็นๆ สบายๆนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่น Apple Blossom กลิ่นนี้คือกลิ่นแอปเปิลกับวานิลา อันนี้กลิ่นแอปเปิลชัดมาก เป็นแบบแอปเปิลแอปเปิลนะคะ ดมแล้วจะรู้สึกแบบอารมณ์ดี มีความสุขพร้อมที่จะออกไปเฉิดฉายวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นกลิ่นของ Apple Blossom นะคะสำหรับสาวๆ ที่เลือกกลิ่นของ citrus อยากได้ความสดชื่น สดใส แล้วก็สบายอารมณ์นะคะ ก็แนะนำเป็น 2 กลิ่นนี้ แล้วก็ฉีดเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะออกไปเจอความรักดีๆในปีหน้าได้แล้วค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pick Your Scent หัวใจคนโสดในปี 2021 จะหอมหวานขนาดไหนนะคะ ก็เพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของ Fruity Citrus Sweet แล้วก็ Floral นะคะ อย่าลืมเม้นเข้าตัวบอกใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันสิคะว่าปีหน้าเนี่ยหัวใจเรานั้นจะหอมหวานขนาดไหนนะคะ แต่อย่างที่บอกเลยว่าคนโสดเนี่ยนะคะ ถ้าอยากจะเป็นคนโสดที่เนื้อหอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นหอมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่างวันนี้เรามี Oriental Princess Story of Happiness นะคะ มาด้วยกัน 3 texture นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ทั้งผิวกายนะคะ ให้นุ่มละมุนนะคะ หอมแล้วก็ผมก็สะบัดไปสะบัดมาก็หอมนะคะ วันนี้ก็จะมี 1 กลิ่นนะคะ ที่เอามาเลือกกันก็คือกลิ่นนี้เลย Forever Bright นะคะ เขาจะมีทั้งตัวที่เป็น Body Cologne Cream นะคะ ตัวที่เป็น Body Cologne Spray แล้วก็ตัวที่เขาตูเล่นอยู่ในคลิปนี้ตลอดเลยก็คือตัว Hair Cologne Spray นะคะ บอกเลยว่าเขาตูเนี่ยชอบตัวที่เป็น Hair Cologne มาก เพราะว่าบอกแล้วว่าเวลาสะบัดผมอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบชอบแบบผมยาวๆสะบัดผมไปมาเนี่ยมันจะดูแบบมีกลิ่นฟุ้งๆนะคะ แต่อย่างที่บอกก็เลยว่าถ้ามีแบบทุก texture เลยเนี่ยจะดีมากเวลาเรามาเริ่มตัวนี้ก่อนเลยติ๊ด อันนี้เป็น Body Cologne Cream เนื้อครีมแบบเป็นแบบ butter cream นะคะ ครีมจะแบบแน่นๆ ให้กับความชุ่มชื้นกับเรานะคะ ก็เมืองไทยมีหน้าหนาวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีช่วงที่แบบผิวแห้ง ผิวแตกได้นะคะ อันนี้ก็ นอกจากจะเหมือนเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยก็คือมีกลิ่นที่ติดด้วย แต่กลิ่นเขาจะแบบไม่ได้ชัดมากนะคะ เป็นเหมือนกลิ่นอ่อนๆ เพราะว่าเราไม่ใช้ตัวเดียวอยู่แล้วนะคะ เราต้องมาใช้คู่กับตัวนี้ตัว Body Cologne Spray นะคะ ก็ฉีดไปอ่ะข้าวตูชอบฉีดฟึบๆนี้ แล้วก็ข้าวตูเนี่ยชอบฉีดแบบ แล้วก็เอาตัวหมุนไปหมุนมา กลิ่นมันก็จะเหมือนแบบติดอยู่ที่ตัวเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ที่ตัวไปแล้วก็ต้องมีที่ผมด้วยบอกแล้วเวลาสะบัดผมแล้วมันมีเสน่ห์เขาบอกกันว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบตอนช่วงแบบรวบผมแบบสะบัดผมเก็บผมอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องฉีด ตัวนี้ด้วยนี่ฉีดข้างบนนะคะสะบัดสะบัดไปมานะคะได้กลิ่นหอมแบบ มาแล้วจ้าสวนดอกไม้นะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยเขาตัวว่าขนาดแบบ3ตัวรวมกันแล้วนะคะ กลิ่นก็คืออ่อนๆนะคะ ไม่ได้ฉุนจนเกินไปนะ เป็นกลิ่นแบบที่เหมือนแบบมันอบอวลอยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทั้งครีม ทั้ง body cologne spray ทั้ง hair cologne spray ไปแล้วเนี่ยนะคะ กลิ่นก็จะติดทนนานตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็ใช้ทั้ง 3 ตัวนี้ในเซตนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะออกไปเดทไปปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ช่วยเพิ่มความมั่นใจนะคะ บอกได้เลยว่าคนโสดเนี่ยมีกลิ่นหอมก็ช่วยเพิ่มความเนื้อหอมให้ปีหน้ามีความรักที่ happy มากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปข้าวตูจะมาใน Pickacard หัวข้ออะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เมื่อโชคชะตาต้องการค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย